สวัสดีครับ ผมนายวรพงษ์พงษ์พิทักษ์นะครับ หรือว่าครูเก่งเจ๋งจีนนะครับ เป็นครูใหญ่ของ โรงเรียนภาษาพาเพลินนะครับ โรงเรียนภาษาพาเพลินของเราก็ตั้งอยู่บนถนนพระราม3นะครับ อยู่ตรง treeon3 นะครับ สถานีรถ BRT เจริญราษฎร์นะครับ เราสอนภาษาจีนตั้งแต่เด็กเล็กๆ 3 ขวบจนถึงผู้ใหญ่วัยทำงานภาษาจีนธุรกิจ ติวสอบ HSK และภาษาจีนเพื่อการสื่อสารทั่วไปนะครับ ในเรื่องแรกนะคะ ถ้าเราจะเรียนภาษาจีนเราคงหนีไม่พ้นในเรื่องของการเรียนพินอินนะครับ พินอินคืออะไรเนี่ย ถ้าเกิดเราทำความเข้าใจง่ายๆนะครับ พินอินมันก็คือเรื่องของ การคาราโอเกะนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเวลาเราสะกดชื่อของเราเนี่ย อย่างครูเก่งเนี่ย ครูเก่งชื่อว่าวรพงษ์พงษ์พิทักษ์ใช่ไหมครับ พอเราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เช่นบนนามบัตรของครูเก่งเนี่ยก็จะเขียน WORAPONG นะครับ ฝรั่งต่างชาติหรือคนญี่ปุ่นหรือคนเกาหลีใครที่เรียนภาษาอังกฤษมาเนี่ยไม่เห็นชื่อของ ครูเก่งตามหน้านามบัตรนะครับ W O อ่านว่า วนะ R A ละ P O N G พงก็จะอ่านได้มาเป็นมิสเตอร์วรพงษ์อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือการเอาตัวอักษรโรมันหรือที่เราคุ้นเคยว่ามันคือตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ย มาทับเสียงภาษาไทย แต่คราวนี้เนี่ยเราจะเอาตัวอักษรโรมันเนี่ยนะครับมาทับเสียงภาษาอังกฤษ ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันว่า เขาใช้ตัวอักษรอะไรทับเสียงอะไรในภาษาจีนกันบ้างนะครับ ในส่วนของพินอินนะครับ ครูเก่งได้เตรียมเนื้อหาเอาไว้ทั้งหมด 8 ตอนนะครับ เราจะมีความยาวพอสมควรเราก็เลยมีการแบ่ง ตอนย่อยๆออกมานะครับ เพื่อไม่ให้แต่ละคลิปนั้นมันยาวเกินไปนะครับ ก็ในตอนที่1นะครับ เราจะพูดถึงเสียงพยัญชนะในภาษาจีน ซึ่งในส่วนของเสียงพยัญชนะเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ตอนนะครับ เรามาทำความรู้จักกับเสียงพยัญชนะในภาษาจีนกันเลยนะครับครูเก่งได้วางเปรียบเทียบนะครับ จีนไทยแล้วก็อังกฤษ เนื่องจากว่าภาษาอังกฤษเนี่ย เราบอกแล้วว่าเราใช้ตัวอักษรโรมันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีตัวอักษรหลายตัวเลยที่มันใช้เสียงเดียวกันกับภาษาอังกฤษ ทำให้เราจำได้ไม่ยากนะครับ แต่ในพินอินนี้นะครับ มันจะมีอยู่ part หนึ่งที่เรียกว่าคาราโอเกะสไตล์ครูเก่งเจ๋งจีนอีกก็คือครูเก่งจะเอาภาษาไทยตัวอักษรภาษาไทย ทับเสียงพินอินภาษาจีนทีสำหรับผู้ที่ต้องการเรียน เพื่อการสื่อสารเน้นพูดนะครับ ไม่ได้เน้นอ่านเขียนแบบเด็กๆในโรงเรียนนะครับ ก็ ถ้าจำตัว B มันแทนเสียงอะไรไม่ได้ก็อ่านเอาภาษาไทยนี่ที่ครูเก่งใช้ภาษาไทยคาราโอเกะให้มาอ่านได้เลย แต่ต้อง เรียนรู้สักนิดหนึ่งเพราะมีหลายๆเสียงที่ภาษาไทยไม่มีจึงต้องมีการใช้สัญลักษณ์บางอย่างในการแทนเสียงที่ภาษาไทยไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องศึกษากันสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่ยากง่ายกว่าการอ่านพินอินฉบับดั้งเดิมที่เป็นภาษาตัวอักษรโรมันเนี่ยเยอะเลยนะครับ อันดับแรกเรามาดูในเสียงที่อยู่ในกลุ่มริมฝีปากบนล่างก็คือเราใช้ริมฝีปากบนกับล่างเนี่ยนะครับในการออกเสียงนะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับชื่อของพยัญชนะต้นเขาจะเป็นเสียงสระโอนะครับเริ่มจากตัวแรกก็คือโป ตัวแรกนะครับตัว b boy นี่นะครับเราจะอ่านว่าโปเมื่อกี้ได้ยินเสียงเราซื้อเก่งนะครับหรือว่าครูเก่งพูดว่า b boy b ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับตัว b เนี่ยนะครับมันก็ ถ้าเราเอาภาษาไทยไปเขียนเราจะใช้ตัวบอใบไม้ถูกต้องไหมครับตัว b อย่างเช่น ban ban เนี่ยนะครับเราใช้บอ n ban เราใช้บอใบไม้แต่ ตัวนี้ภาษาจีนนะครับใช้แทนเสียงปอปลา ภาษาจีนไม่มีเสียงบอใบไม้เลยนะครับไม่มีเสียงบอใบไม้ในภาษาจีนมีแต่เสียงปอปลานะครับ ก็คนจีนใช้ตัว b boy แทนเสียงปอปลาอันนี้ต้องจำสักนิดหนึ่งนะครับถัดมานะครับเป็นตัว P นะครับ ตัว P ภาษาจีนอ่านว่าโพ โพถ้าเราฟังเราก็จะฟังออกเลยว่าโพคือเสียงพอพานซึ่งมันตรงกับภาษาอังกฤษเลยเช่น pan pan นะครับพอ n pan ก็เสียงพอพานถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นตัว P คือพอพานสำหรับคนไทยง่ายมากนะครับถัดมาตัว M นะครับตัว M เนี่ยนะครับภาษาจีนอ่านเสียงว่าโมโมนะครับก็ตรงกับภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ M A N man ม N man เราจะเห็นว่าเราคุ้นเคยดีว่าตัว M คือเสียงมอม้านั่นเองภาษาจีนก็ใช้แทนเสียงมอม้าอ่านว่าโมนะครับง่ายอีกแล้วตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับตัว F F เนี่ยนะครับก็คือ for fun นั่นเองแหละเราบอก F เนี่ยนะครับเช่น F A N fan ในภาษาอังกฤษถ้าเราใช้ภาษาไทยเขียนก็ for n of fan ใช่ไหม for fun เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาจีนมันออกว่า for ก็คือเสียง for fun นั่นเองนะครับในกลุ่มแรกริมฝีปากบนล่างไม่ยากเลยนะครับมีแค่ตัวเดียวตัว B นะครับต้องเป็นปอปลานะครับขัดกับความรู้สึกเรานิดหนึ่ง นอกนั้นตัวอื่น ตามความคุ้นเคยเดิมของเราเลยนะครับถัดมานะครับสิ่งที่ต้องระวังอย่างที่เมื่อกี้เราซื้อได้เน้นมาตลอดตัว B ไม่ใช่บอใบไม้นะครับแต่เป็นปอปลานะครับโอเค ถัดมานะครับ กลุ่มที่2กลุ่มที่เราใช้ปลายลิ้นไปแตะหลังฟันบนนะครับก็คือจะมีเสียงเตอเทอเนอ เลอนะครับ เอาตรงนี้เราซื้อพิมพ์เกินมานะครับเดี๋ยวต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะเตอเทอเนอเลอแค่นี้พอไม่มีงองูนะครับอ่ะเตอเทอเนอเลอนะครับตัวเตอ นะครับเราบอกว่าตัว D dog แทนเสียงเตอเหมือนกับตัว B boy แทนเสียงปอปาก็คือตัวนี้จะไม่ตรงสักนิดหนึ่งนะครับก็คืออาจจะในภาษาอังกฤษเราคุ้นเคยว่าเป็นดอเด็กแต่ในภาษาจีนมันเป็นตอเต่านะครับทำมาเธอนะครับเธอเนี่ยคือตัวเสียงเธอเนี่ยคือตัว T เช่น TO2 ภาษาอังกฤษว่าใส่ เราใช้ภาษาไทยเขียนแล้วก็ทอทออูทูเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเธอเนี่ยนะครับก็จะตรงกับเสียงทอทหารทอทหารหรือว่าทอธงนะครับก็ตรงกันกับภาษาอังกฤษและภาษาไทยเลยอันนี้ไม่ยากนะครับถ้ามาตัว n นะครับตัว n คือ เนเช่น no no ไม่ก็คือ no ไม่ เราภาษาไทยเขียน no o no เห็นไหมตัว n ก็คือนอหนูภาษาจีนก็อ่านว่าเนเป็นเสียงนอหนูเช่นเดียวกันอันนี้ง่ายอีกแล้วนะครับ ถัดมานะครับเรือ เรือนะครับเรือในภาษาอังกฤษเช่น L O W low ที่แปลว่าต่ำเลย L O V E love ที่แปลว่ารักเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า เรือเนี่ยเราตัว L เนี่ยภาษาอังกฤษเราคนไทยเขียนจะใช้ตัวลอลิงเช่น l o low ใช่ไหม l o วแหวนกลัน low ใช่ไหม ซึ่งก็ตรงกับภาษาจีนเลยนะครับตัว L เรือก็คือลอลิงนะครับ สิ่งที่ต้องระวังเหมือนกันกับกลุ่มแรกก็คือตัว D dog ไม่ใช่ดอเด็กแต่เป็นตอเต่านะครับ ถัดมานะครับ กลุ่มโคนลิ้นกับเพดานแข็งหมายความว่าเวลาเราพูดเสียงพวกนี้เราจะหดลิ้นเข้าไปด้านในนะครับโคนลิ้นของเราจะเข้าไปใกล้ๆหรือโดนกับเพดานแข็งของเรานะครับ เช่นเสียง เกลือเกลือนะเวลาพูดลิ้นเราจะหดไปด้านในนะครับเกลือ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มพยัญชนะที่มีชื่อเป็นสระเออนะครับ เกลือเนี่ยนะครับก็ ตัว G ตัว G เนี่ยอย่างเช่นภาษาอังกฤษ G O Go คือเสียงกอไก่นะภาษาไทยกอโอโกนะหรือ great ที่แปลว่าเยี่ยมยอดสระเอกอไก่รอเรือทหาร great นะใช่ไหมเราจะเห็นว่าตัว G นั้นภาษาไทยเราใช้กอไก่ในการเขียนนะครับในภาษาอังกฤษซึ่งตรงกับภาษาจีนแล้วคือเกอกอไก่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับถัดมาตัว K นะครับภาษาจีนอ่านว่าคือ ซึ่งตัว K ในภาษาอังกฤษก็ใช้เป็นเสียงคอควายเช่น king นะครับ king พระมหากษัตริย์คออีงอคิงเสียงคอควายนะครับอันนี้ไม่ยากเหมือนความคุ้นเคยเดิมของเราเลยนะครับ ตัว H นะครับตัว H ในภาษาอังกฤษนะครับเช่นคำว่า hot ที่แปลว่าร้อนเนี่ยนะครับเราใช้ภาษาไทยเขียนแล้วก็ใช้เสียงตัวฮอนคู่นะครับมีคำว่าหอหีบนะ เช่น555ภาษาอังกฤษ HA 555ก็ฮออาฮาเห็นไหมฮะเสียงหัวเราะนะครับ ในภาษาจีนนะครับก็เสียงคล้ายๆฮอนกฮูกเราซื้อได้วงเล็บไว้ว่ามันเสียงคล้ายๆเสียงฮอนกฮูกนะครับเพราะว่า เสียงฮอนกฮูกในภาษาไทยเนี่ยนะครับมันเป็นเสียงที่ฐานเสียงมันเกิดที่ตรงกล่องเสียงเลยฮะ แบบนี้นะฮะฮอหออันนี้คือฮอนกฮูกหรือหอหีบในภาษาไทยนะครับแต่ตัว H ในภาษาจีนมันเกิดที่โคนลิ้นเพดานแข็งคือเราจะ หดลิ้นเข้าไปเหมือนออกเสียงกอไก่อะครับแต่พ่นลมออกมาเป็นเสียงตัว อันนี้นะครับเพราะนั้นตัวนี้ออกเสียงเป็นเฮอ เฮอนะครับแต่ ไม่ยังไม่ต้องตกใจไปคนจีนเนี่ยนะครับเวลาเขาฟังคนไทยพูดคนไทยใช้เสียงหอหีบหอนกฮูกแทนตัวเฮอคนจีนก็ยังฟังรู้เรื่องว่าเรากำลังพูดถึงอะไรเช่น 好ที่แปลว่าดีหรือเราคุ้นคำว่า你好สวัสดีนะครับคนไทยพูด你好你好เป็นหอหีบไปเลยก็คนจีนก็ฟังรู้เรื่องนะครับว่าเรากำลังสวัสดีเขาอยู่อันนี้ไม่ต้องตกใจไปไม่ต้องกลัวไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับครูเก่งขออนุญาตใช้ตัวฮอนกฮูกแทนเสียงตัว H เลยนะครับ ถัดมากลุ่มที่อยู่ที่โคนลิ้นอีกตัวหนึ่งนั่นคือเสียงงองูสังเกตเวลาพูดงองูนะฮะเราจะหดลิ้นเข้าไปที่โคนลิ้นนะครับโคนลิ้นเราจะหดเข้าไปหาเพดานแข็งนะงองูนะครับเป็นเสียงขึ้นจมูกนาสิกตัวนี้เนี่ยจะปรากฏเป็นพยัญชนะท้ายเท่านั้นจะต่างจากตัวอื่นที่ผ่านมาเลยก็คือเขาเป็นพยัญชนะต้นนะครับ ตัวงองูเป็นพยัญชนะท้ายหมายความว่ามันจะไปเป็นแม่กง มันจะไม่โผล่มาเป็นพยัญชนะต้นเหมือนภาษาไทยเช่นงออานองาเนี่ยงองูอยู่ข้างหน้าสุดเป็นพยัญชนะต้นนะครับในภาษาจีนเขาจะไม่เป็นพยัญชนะต้นเขาเป็นพยัญชนะท้ายเท่านั้นนะครับเช่นกออางอกลางเนี่ยงองูไปอยู่ข้างหลังนะครับอย่างนี้เรียกพยัญชนะท้ายนะครับ สิ่งที่ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะบอกว่าตัว G เนี่ยมันต้องจอจานสิ G จอ E G เนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ทั้งในภาษาไทยและภาษาอังกฤษเนี่ยตัว G มันคือเสียงกอไก่ ไม่ใช่จอจานนะครับอันนี้ก็อาจจะมีบางท่านเข้าใจผิดได้ก็เตือนเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับส่วนงองูเหมือนอย่างที่เมื่อกี้เตือนไปนะครับในภาษาจีนจะไม่ถูกใช้เป็นพยัญชนะต้นเลยแต่จะถูกนำมาเป็นพยัญชนะท้าย หรือแม่กงเท่านั้นนะครับซึ่งต่างจากตัว N นะครับ N ในภาษาจีนใช้เป็นได้ทั้งพยัญชนะต้นและพยัญชนะท้ายแม่กลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าในภาษาจีนเนี่ยมีตัวนอนหนูเป็นพยัญชนะต้นได้นะครับเช่น หนง หนง นะครับเราก็จะเห็นว่านอนหนูเนี่ยอยู่ข้างหน้า เห็นไหมฮะเป็นเสียงพยัญชนะต้นนะครับหรือคำในภาษาจีนเช่น เหินเหิน หอเออนอเหินไม่เอเหินเหินลงท้ายพยัญชนะท้ายเป็นแม่กลเป็นนอนหนูอย่างเนี้ยเสียงตัว n หรือนอนหนูเป็นได้ทั้งพยัญชนะต้นและพยัญชนะท้ายนะครับแต่ตัว ng หรืององูเป็นพยัญชนะท้ายได้เท่านั้นนะครับ กลุ่มถัดมานะครับกลุ่มที่ หน้าลิ้นไปโดนปุ่มเหงือกนะครับตำแหน่งที่เวลาหน้าลิ้นไปโดนปุ่มเหงือกจะเป็นตำแหน่งเดียวกันกับเสียงจอจาน เสียงชอช้างและเสียงซอโซ่หรือซอเสือในภาษาไทยไม่เชื่อเราลองทำเสียงดูนะฮะจอจานเราสังเกตดูว่าลิ้นของเราไปโดนตรงไหน ของฟันนะครับจอจานเราจะมีความรู้สึกว่าปลายลิ้นเราโดนฟันแล้วแผ่นตัวหน้าลิ้นของเราเนี่ยไปโดนปุ่มเหงือกนะครับ มาดูภาพกันสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือตำแหน่งของลิ้นของเราเวลาเราออกเสียงจอจานชอช้างซอโซ่ก็คือเห็นไหมฮะปลายลิ้นเราทางด้านนี้เนี่ยก็จะไปโดนตรงด้านหลังของฟันบนนะครับส่วนด้านตรงนี้ของลิ้นเรียกว่าหน้าลิ้นนะครับจะไปโดนที่ตรงปุ่มเหงือกปุ่มเหงือกคือตรงไหนฮะเราลองเอาลิ้นเนี่ยนะครับ ปลายลิ้นของเรานะฮะแตะไปที่ข้างหลังของ ฟันบนก่อนนะครับเสร็จแล้วเราเลื่อนไล่ลิ้นไปด้านหลังเรื่อยๆนะครับเราจะเริ่มรู้สึกว่ามันมีเนื้อแข็งๆเป็นลอนคลื่นๆหรือเอาลิ้นถูแล้วมันจะกระจีมากเลยตรงนั้นนะเขาเรียกว่าปุ่มเหงือกนะครับ ถัดจากปุ่มเหงือกไปเราจะเริ่มรู้สึกว่าผิวของเนื้อเหงือกตรงนั้นของเราจะเรียบและแต่ว่ามันจะเว้าขึ้นไปเป็นห้องนะครับตรงนั้นเราเรียกเพดานแข็งนะครับลองดูตามลูกศร cursor ของเราซื้อเก่งนะครับบริเวณนี้เราจะเรียกว่าเพดานแข็งและเมื่อเราเอาลิ้นนะครับลูบต่อไปด้านหลังเราจะพบว่าเนื้อทางด้านบริเวณนี้จะอ่อนหรือนิ่มลงและอุ่นๆเราเรียกตรงนี้ว่าเพดานอ่อนนะครับ อันนี้คือช่องปากของเรานะครับเพดานปากด้านบนของเราแบ่งเป็นปุ่มเหงือกเพดานแข็งเพดานอ่อนสุดท้ายคือลิ้นไก่อยู่ปลายสุดนะครับ มาดูที่กลุ่มตัวนี้นะครับ กลุ่มนี้นะครับชื่อเรียกเป็นเสียงสระอือกระดกลิ้นดูตรงนี้นะครับเราคือเขียนว่าสระอือกระดกลิ้นสระอือกระดกลิ้นนะครับ สระอือกระดกลิ้นหมายความว่าอย่างไรก็มันไม่เหมือนสระอือภาษาไทยนะครับ เรามาดูภาพจออือจือชออือชือกับซออือซือในภาษาไทยกันสักนิดหนึ่งเริ่มต้นคือลิ้นเนี่ยอยู่ตำแหน่งจอจานชอช้างซอโซ่พอเราพูดจออือจือพอเราพูดจออือจือจังหวะที่สระอือออกมาจังหวะที่เสียงสระอือออกมานั้นลิ้นเราจะลงมาอยู่ข้างล่างแบนราบเรียบอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายและสบายที่สุด จะเห็นตามรูปภาพนี้นะครับลิ้นจะลงมาอยู่ด้านล่างสุดแบบนี้แล้วปล่อยให้ลมไหลออกมาโดยสะดวกเราจะได้คำว่าจออือจือชออือชือซออือซือออกมาสระอือข้างหลังจะเป็นเสียงสระอือที่ ใสๆกังวานนะครับ ในขณะที่สระอือกระดกลิ้นเป็นอย่างไรนะครับ สระอือกระดกลิ้นก็จะปรากฏอยู่ในตัวซือซือซือในภาษาจีนนะครับ เริ่มต้นจากตำแหน่งของตัว ซือซือซือจะเห็นว่าอยู่ในตำแหน่งภาพเดียวกันกับจอจานชอช้างซอโซ่เลยนะครับก็คือ หน้าลิ้นของเราไปโดนที่ปุ่มเหงือกนะครับแต่จังหวะที่ออกเสียงสระอือตามหลังมานั้นไม่เหมือนกันนะครับจะเห็นว่าในภาพนี้ นะครับเสียงสระอือกระดกลิ้นในภาษาจีนจะเห็นว่าลิ้นของเราจะไม่ได้ ลดลงไปด้านล่างเหมือนกับลิ้นสระอือในภาษาไทยเรานะครับแต่เราใช้วิธีหดลิ้นลงมานิดเดียวนะครับลดตำแหน่งของลิ้นลงมาจึ๊กลิ้นจึ๊กเดียวอย่างนี้แล้วปล่อยให้เกิด ช่องทางแคบๆให้ลมเนี่ยเสียดแทรกออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ซือซือซือเราจะได้ยินเสียงลม แบบนี้ตามหลังจอจานชอช้างซอโซ ซึ่งต่างจากจออือจือนะครับ จือชือซือเราไม่ได้ยินเสียง นะครับแต่พอเป็น ซือซือซือเราจะได้ยินเสียงลม ตามหลังมานะครับเนื่องจากลิ้นเราไม่ลงมาจนสุดเหมือนสระอือในภาษาไทยเราเรียกว่าสระอือกระดกลิ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือ ซือซือซือในภาษาจีนนะครับถ้าเราอยากจะออกเสียงฝึกออกเสียงให้ชัดก็ต้องพยายามฝึกตามสไลด์ที่ได้ดูภาพเมื่อกี้ไปนะครับเสียงก็อาจจะฟังหนังสือซ้ำๆบ่อยๆนะครับเป็นซือซือซือแต่ถ้าออกไม่ได้จริงๆนะครับเช่นเราแค่อยากจะเรียนไปแบบไปขายของไป ใช้ทำงานทำการพูดให้คนจีนรู้เรื่อง พูดตรงๆเลยครับพอเราพูดว่าจออือจือชออือชือซออือซือคนจีนเขาก็ยังฟังเรารู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นไม่ซีเรียสเขาได้ใช้ตัวสอนจอจานชอช้างและซอโซ่เลยนะครับสำหรับ3กลุ่มนี้ โทษทีสำหรับ3ตัวในกลุ่มนี้นะครับ โอเคถัดมานะครับ สิ่งที่ต้องระวังสักนิดหนึ่งเราอาจจะจำว่าตัว Z ตัว Z หรือบางคนที่เก่งภาษาอังกฤษรู้ว่านี่ Z นะครับเป็นเสียงซอโซ่แบบ เสียงสั่นในคอนะครับแต่จริงๆแล้วภาษาจีนนั้นตัวเสียงนี้ไม่ใช่ซอโซ่แต่เป็นจอจานนะครับอันนี้ต้องจำสักนิดนึงนะครับ ส่วนตัว C นั้นไม่ใช่เสียงคอควายเหมือนภาษาอังกฤษเช่น can can นะครับแต่เป็นเสียงชอช้างนะครับสำหรับคนไทยที่ถนัดภาษาไทยอาจจะง่ายนิดนึงครับเพราะว่าคนไทยเราใช้ตัว C หรือ CH เนี่ยใช้แทนเสียงชอช้างนะเช่นเชียงใหม่เชียงรายสมชายอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับท่านที่เรียนแบบ ไม่ได้แบบเรียนเพื่อไปสอบหรือเรียนในโรงเรียนเนาะเราก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าต่อไปนี้เนี่ย เรียนภาษาจีนกับครูเก่งครูเก่งจะเขียนคาราโอเกะภาษาไทยเอาไว้ให้ตามระบบที่ครูเก่งสอนก็อ่านจากตัวหนังสือภาษาไทยไปเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าใครที่เรียนในโรงเรียนด้วยต้องไปสอบนะครับ ต้องอ่านตัวพินอินตัวอักษรโรมันให้ออกนะครับก็ต้องฝึกนะครับหรือใครที่คิดว่าจะไปค้าขายไปทำมาหากินหรือไป เซินเจิ้นไปอีอูไปซื้อของนะไปถนนหนทางเขาเนี่ยเขาเขียนบอกชื่อถนนทางเป็นตัวพินอินก็ เรียนตัวพินอินเอาไว้ก็ดีนะครับ ทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าแต่ละตัวนั้นออกเสียงอย่างไรนะครับแต่ตัวแรกแถวแรกสระโอนะครับปัว โพ โม โฟ แถวสระเอนะครับ เตือเทือ เนอ เลอ แถวสระเอออีกแถวหนึ่งนะครับเกลือ คือ คือตรงนี้มีงองูด้วยเป็นพยัญชนะท้ายเลยไม่มีชื่อเรียกว่าเงือไม่มีนะครับ ก็อ่านเป็นงองูแล้วกันนะครับถัดมานะครับซือ ซือ ซือ โอเคนะครับ คาราโอเกะ พินอินจีนคาราโอเกะไทยสไตล์ครูเก่งเจ๋งจีนมาแล้วนะครับต่อไปนี้ถ้าเราเห็นตัว B boy เมื่อไหร่เราซื้อก็จะใช้ตัวปอปลาในภาษาไทยเขียนแทนนะครับ ถ้าเราเห็นตัว P นะครับในภาษาจีนครูเก่งจะใช้พอพานหรือพอพึ่งเขียนแทนนะครับ ในเทปนี้เราอาจจะยังเห็นไม่ชัดว่ามันใช้ยังไงแต่เดี๋ยวพอเราเริ่มประสมเสียงมีพยัญชนะสระวรรณยุกต์ก็เดี๋ยวจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันเอามาเขียน ภาษาไทยเอามาเขียนภาษาเขียนเสียงภาษาจีนยังไงนะครับทำมานะครับตัว M ครูเก่งจะใช้ตัว มอม้าหรือหอหีบมอม้านะครับส่วนตัว F ใช้ for fun หรือ for ฝา ตัว D ใช้ต่อเต่าตัว T ใช้ทอทงหรือทอทหารตัว N ใช้นอหนูหรือหอหีบนอหนู ตัว L ใช้ลอลิงหรือหอหีบลอลิงตัว G ใช้กอไก่ ตัว K ใช้คอควายหรือขอไข่ตัว H ใช้หอนกฮูกหรือหอหีบตัว NG ใช้งองู ตัว Z ใช้จอจานตัว C ใช้ชอช้างหรือชอชิงตัว S ใช้ซอโซ่หรือสอเสือ หลายท่านอาจจะเริ่มมีความสงสัยว่าทำไมบางตัวมีสองชุดตัวหนังสือพอพานพอพึ่ง เดี๋ยวเราเรียนในเรื่องของเสียงวรรณยุกต์นะครับ เราจะเข้าใจนะครับเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยมันมีความซับซ้อนนิดนึงว่าพยัญชนะเรามีเสียงกลางมีเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำ แล้วมันผันวรรณยุกต์ได้ไม่ครบ นะครับในบางวรรณยุกต์เราซื้อต้องไปใช้พยัญชนะเสียงต่ำบางวรรณยุกต์ใช้ พยัญชนะเสียงสูง นะครับส่วนพยัญชนะเสียงกลางมันผันครบ5เสียงวรรณยุกต์อยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับ สำหรับเนื้อหาของวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมติดตาม ตอนที่2ในคลิปของพินอินนะครับจะเป็นเรื่องของเสียงพยัญชนะในภาษาจีนแน่นอนเสียงพยัญชนะในภาษาจีนยังไม่หมดเพียงแค่นี้ แต่ถ้าเราเล่าไปยาวกว่านี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับไว้พบกันในคลิปที่2นะครับจากทั้งหมด8คลิปเป็นคลิปที่ 2/8 ในหัวข้อเสียงพยัญชนะในภาษาจีน ตอนที่2ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับกับการเรียนภาษาจีนแนวใหม่เข้าใจง่ายสไตล์ครูเก่งเจ๋งจีนนะครับนายวรพงศ์พิทักษ์ครูใหญ่โรงเรียนภาษาพาเพลินครับผม สวัสดีครับ